บดิแฮปดิ อาป่ะอาป่ะ น่าเกลียด อะไรนะ เอาป่ะ
อะไรอ่ะ
ว่าไงอ่ะ
กินน้ำเปล่าอ่ะกูกินแล้วยังอ่ะ
โอ้ยอิ่มหรือยัง
กินแล้วอ่ะ
เอาป่ะ
กินลงมาเลย
เอาเด็กลงมาเลย เดี๋ยวหก
นั่นไง
เอาป่ะ
ตีเลย
ดื้อนะ
ตีเลย
ยุ่งอ่ะ ยุ่ง
ไม่รับ
ไม่รักเลยใครทำน้ำหก
รับแล้ว
โป้งเลย
ไม่รับแล้วโป๊ะ
ใช่ไงใครทำน้ำหก
รับอ่ะกินน้ำกินน้ำ
กินอะไรอ่ะทำหกอ่ะ
รับอ่ะ
เอาหกหมดเลยลูก อีกแล้วเฮงจะโดน จะโดนอะไรวะ นิสัย
มาเลย ตีเลย
ตีเลย ดื้อ
ตีเลย
ยุ่ง
ยุ่งเลย
ไม่รักเลย
รับแล้วโป๊ะ
ทำน้ำหกอ่ะ
ไม่รับแล้วโป๊ะ
เออ ใครทำนิสัยเสีย
ไม่รับแล้วโป๊ะแล้ว